ที่นี่คือยอดเขาถมอรัตน์ ตรงนี้เป็นจุดสามแยกอีกสองร้อยเมตรจะถึงถ้ำพระเขาถมอรัตน์ ตรงนี้แยกไป ผา พุทธธรรมที่เรามองด้านที่ใต้เห็นเป็นหน้าผาคือตรงนี้แยกไปเดินไปทางนี้เป็นหน้าผาถ้าเดินตรงไปทางนี้ก็เป็นเขาเป็นถ้ำถมอรัตน์ เป็นจุดทางแยกนะถ้าใครอยากไปชมหน้าผาชัดต้องไปทางนี้เป็นจุดสามแยก เนี่ยเดินไปทางนี้จะมีร่องรอยทางเดินเก่าแต่โบราณ มีร่องรอยเห็นอยู่ ทางนี้อีกสองร้อยเมตร ใกล้แล้วไป
ทางนี้ไปไกลแค่ไหนอาจารย์
ตรงนี้ต้องใช้ ไกลกว่าไกลพอสมควรมันต้องอ้อมไปจะเจอหน้าผานั่นน่ะ
อ๋ออ้อมเขา อ๋อเห็นนะหน้าผาที่ขับรถมาเห็น
นั่นแหละนี่แหละเขาล่ะต้องพก